ผู้ต้องเดือดร้อนในโลกทั้งสองผู้ทําบาปไว้ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองคือย่อมเดือดร้อนในโลกนี้และโลกนี้ไปแล้วก็เดือดร้อนในโลกหน้าเขาเดือดร้อนว่าเราได้ทําบาปไว้และเมื่อไปทุกขติก็เดือดร้อนยิ่งขึ้นอธิบายความใจความส่วนใหญ่ก็คล้ายกับที่ผ่านๆมาเพราะกล่าวถึงผู้ทําบาปแล้วเดือดร้อนหรือเศร้าโศกในทางตรงกันข้าม คนไม่ได้ทำบาปไว้ย่อมไม่เดือดร้อนสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในทุกการอิบาตอังคุตระนิกายว่าเรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนสองอย่างคือเรื่องที่ได้ทำทุจริตไว้หนึ่งเรื่องที่ไม่ได้ทำสุจริตหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าความลับสำหรับคนทำชั่วนั้นไม่มีแม้คนอื่นไม่เห็นตนเองย่อมเห็นตนเองย่อมเป็นพยานให้ตนเองได้ว่าจริงหรือเท็จได้ทำหรือไม่ได้ทำ แต่นั้นความเดือดร้อนใจก็ตามเผาผลาญผู้ทําส่วนความเดือดร้อนเพราะไม่ได้ทําสุดจริตไปนั้นเป็นความเดือดร้อนเพราะว่าเวไรที่พึ่งทางใจในชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งทางใจของตนได้ดีเท่าการระลึกถึงความดีที่ตนกระทํามันให้รู้สึกเอ,อิบอาบในดวงจิตอย่างบอกไม่ถูกซับภายในคือบุญนี้ให้ความสุขใจทุกครั้งที่ระลึกถึงส่วนความชั่วที่บุคคลทําไว ย่อมมีผลตรงกันข้ามคือให้ความทุกข์ความเดือดร้อนทุกครั้งที่ระลึกถ,ถึงยิ่งต้องตกนรกหมกไหม้หลังจากตายไปแล้วอีกยิ่งเดือดร้อนใหญ่อย่างเรื่องพระเทวทัตเป็นตัวอย่างจึงควรกลัวนรกกันไว้บ้างอย่าเห็นแต่ความสุขปัจจุบันมากเกินไปเรื่องพระเทวทัตพระเทวทัตเป็นพระราชกุมารแห่งโกริยวงศ์ตามตำราว่าเป็นพระเชษฐาดาของพระนางยาโสธรามารดาพระลาหุล พระเทวทัตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุปะพุทธะแห่งโกริยวงศ์แต่คงมาอยู่ทางขบิลพัทตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพราะเรื่องที่เกี่ยวกับพระเทวทัตส่วนมากตั้งแต่สมัยเป็นราชกุมาระมักปรากฏที่กบิลพัททั้งสิ้นเมื่อพระเด็จถาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเสด็จมากบิลพัทโปรดพระญาติมีพระราชกุมารไม่น้อยที่ออกผนวดตามเสด็จพระบรมศาสดาแต่มีพระราชกุมารหกพระองค์ไม่ได้ผนวด คือพระพัตยกุมารอนุรุธทธะอนันทะภะคุกิมพิละและเทวทัตพระญาติทั้งหลายต่างพูดกันว่าพวกเราให้ลูกลกของตนบวชกันเป็นส่วนมากแล้วสากยะทั้งหกนี้ชะรอยจะไม่ใช่พระญาติของพระพุทธเจ้ากระมังจึงไม่ได้บวชตามเสด็จเสียงนี้ทําให้ท้ามหานามเชตพาดาของพระอนุรุทธไม่สบายพระทยัยจึงทรงปรึกษากับพระอนุรุทธว่าในพวกเราสองคนนี้ ้องบวชคนหนึ่งอนุรุธาจะอยู่ครองเรือนหรือจะบวชหลังจากได้ปรึกษากันเป็นอันมากแล้วอนุรุธาเลือกเอาทางบวชเพราะเบื่อการงานของคาวาตอันวนเวียนซ้ำซากไม่มีที่สิ้นสุดจึงทูลพระมาดาขออนุญาตบวชพระมาดาทรงห้ามถึงสามครั้งก็ยังทรงยืนยันการบวชอยู่พระมาดาจึงว่าหากพัทยราชสหายของลูกบวชได้ก็จงบวชเถิดอนุรุธาจึงไปหาพัทยะอ้อนวอนอยู่ถึงเจ็ดวัน พัทยราชจึงยอมรับคําว่าจะบวชในการออกบวชครั้งนี้มีพระราชกุมารหกพระองค์ด้วยกันคือพัทยะอนุรุทธะอานันทะพระคุกิมพิละและเทวทัศรวมอุบาลีภูสามาลาเข้าอีกหนึ่งเป็นเจ็ดก่อนออกบวชได้สวยมหาสมบ,บัติเจ็ดวันเต็มๆคือสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเต็มที่ปานประหนึ่งว่าเทวดาสวยที่สมบัติและเสด็จพร้อมด้วยจตุรงค์ศนีเสนา ดุดเสด็จไปพระราชอุทยานเมื่อถึงพรมแดนได้ทรงจะตรงขินีเสนากลับราชกุมารทั้งหกพระองค์ได้เปลื้องพัตราพรของตนของตน,งตนหอ่อแล้วสั่งให้อุบาลีนายภูสามาลาและช่างคลระบกพลางกล่าวว่าอุบาลีรับของอันมีค่านี้ไปเถิดมันพอเลี้ยงชีพของท่านไปตลอดชีวิตจงถือเอาสมบัติเหล่านี้แล้วกลับไป อุบาลีกลิ่งเกลือกอยู่แทบเท้าของพระราชกุมารเหล่านั้นรำพันต่างๆแต่ไม่อาจขัดขืนคำสั่งได้จึงลุกขึ้นถือห่อของแล้วกลับไปเมื่อพระราชกุมารทั้งหกและอุบาลีแยกกันนั้นราวป่าเป็นประหนึ่งว่าจะร้องไห้แผ่นดินมีอาการเสมือนจะวันไหวเมื่อเดินทางกลับไปได้หน่อยหนึ่งอุบาลีฉุกคิดว่าพวกสากยะทั้งหลายดุร้ายนักอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราปลงพระชนพระราชกุมาร และยึดเอาสมบัติเหล่านี้กลับคืนมานี่คืออันตรายประการหนึ่งของเราอันหนึ่งเล่าสัพกยะาทั้งหกนี้ทรงสละสมบัติอันล้ำค่าออกบวชก็เราเล่า,ลาหากเรารับพัตราพรอ,อันเขาทิ้งแล้วเหล่านี้จะไม่เหมือนตื่นก้อนเขละอันผู้อื่นทมทิ้งแล้วหรือคิดดังนี้แล้วจึงแก้ห่อออกเอาพัตราพรแขวนไว้บนกิ่งไม้พรางกล่าว่าผู้ตรงการจงเอาไปเถิดดังนี้แล้ว กลับไปหาราชกุมารทั้ง 6, หกเล่าความคิดทั้งปวงของตนให้ราชกุมารเหล่านั้นทรงทราบพ,พระราชกุมารก็รับไปโดยดีขณะนั้นพระศาสดาประทับอยู่ณนะอนุปยะอัมพวันแห่งอนุปยะนิคมของพวกมลรกษัตริย์สักยักุมารทั้งหกพระองค์และอุบาลีเข้าเฝ้าณนาที่นั้นถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระจอมมุนีข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพวกสักยะ มีความถือตัวมากบุคคลผู้นี้คืออุบาลีเป็นคนรับใช้ของพวกข้าพระองค์มานานขอพระองค์ใด้โปรดให้เขาบวชก่อนเถิดเพื่อพวกข้าพระองค์จะได้ทำสามีจีกรรมแก่เขามีการลุกรับและการกราบไหว้เป็นต้นด้วยอาการอย่างนี้อาการมานะของพวกข้าพระองค์จักสั่งสิ้นไปพระศาสดาทรงอนุโลมตามทรงให้อุบาลีบวชก่อนต่อจากนั้น จึงให้สากะยคุมาทั้งหกได้ทรงผนวชบรรดาท่านทั้งหกนั้นพัทธิยะได้สําเร็จเป็นพระอาหารหันต์ประกอบด้วยวิชาสามภายในพรรษานั่นเองวิชาสามนั้นคือหนึ่งปุบเพนิวาสานุสติญาณระลึกช,ชาติผลหลังได้สองจุตูปปตาตยานคือทิพจักสุสามอสวรคย,ยานคือความรู้ที่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นไปท่านพระอนุรัตห ได้จากสุทิตตต่อมาภายหลังได้สดับมหาปุริสวิตกสูตรได้บรรลุพระอรหัตผลส่วนพระอานทลได้บรรลุโสดาปฏิผลพระภคุกและกิมพิละภายหลังได้เจริญวิปัสนาบรรลุพระอรหัตผลส่วนพระเทวทัตได้ฤทธิปุตุชนหมายความว่า,วาได้ฤทธิหลายอย่างแต่ยังเป็นปุตุชนอยู่ต่อมาพระศาสดาเสด็จสู่โกสัมพีนคร ประชาชนให้ความเรื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งเพราะความเรื่อมใสนั้นลาบสการะจึงเกิดขึ้นแก่พระสถาโคตเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากมนุษย์ทั้งหลายถือเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปสู่อารามถามกันอยู่ว่าพระศาสดาประทับอยู่ที่ไหนพระสารีบุตรพระมหาโมคลานะพระมหากัศพระพัทธยะพระอนุรุธะพระอานนท์พระภคคุพระกิมพิระอยู่ที่ไหนดังนี้แล้ว เที่ยวเดินตรวจดูที่อยู่ของท่านเหล่านั้นและของพระอสีติมหาสาวกอื่นๆแต่จะมีใครถามถึงพระเทวทัตสักคนหนึ่งมิได้มีพระเทวทัตเสียใจว่าเราบวชพร้อมด้วยสักยกุมา์ทั้งหลายมีพระพัทธิยะเป็นต้นท่านเหล่านั้นเป็นขัตติยะบรัญรชิตเราก็เป็นขัตติยะบรัญรชิตเหมือนกันคนทั้งหลายเที่ยวถามหาท่านเหล่านั้นอยู่แต่จะมีใครถามถึงเราสักคนหนึ่งมิได้มีเราจะคบกับใครทําให้ใครหนอเลื่อมใส แล้วให้ลาบสการะเกิดขึ้นแก่เราเหมือนที่เกิดขึ้นแก่พระเหล่าอื่นเพราะเทวทัตคิดถึงพระเจ้าพิมพิสารแต่ก็ไม่สามารถเอามาเป็นพวกได้เพราะได้บรรลุโสดาปติพนสีแล้วตั้งแต่พระศาสดาเสด็จกรุงราชกุลครั้งแรกพระเจ้าระเสนที่โกศลก็เหมือนกันไม่อาจให้ถอนความเลื่อมใสในพระตถาคตได้แต่พระราชกุมารอาชาติศัตรูพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารนั้นยังหนุ่มยังไม่ค่อยจะรู้คุณและโทษ เมื่อสมคบกับพระราชกุมารนั้นเกลี่ยกล่อมด้วยดีจะได้เป็นพักพวกเป็นกําลังยังลาบสการะให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้บังเอิญไปเกิดที่โกสัมพีซึ่งห่างจากพระญาติทั้งสองฝ่ายของพระเทวทัตถ้าเรื่องเกิดในขณะที่พระศาสดาประทับในเขตกบิลพัทหรือเขตเทวทหะก็จะน่าสงสัยมากกว่าเหตุไรพระญาติทั้งสองฝ่ายจึงไม่ได้เอาใจใส่ต่อพระเทวทัตเลย ที่โกสัมพีก็เหมือนกันน่าสงสัยว่าทําไมจึงไม่มีคนถามหาพระเทวทัตบ้างพระเทวทัตเป็นพระไม่ดีหรืออย่างไรตำนาาก็บอกว่าท่านทํนาสมณกิจจนได้ฤทธิ์หลายอย่างเพียงแต่ว่าท่านยังเป็นกุติชนอยู่เท่านั้นหรือพระเทวทัตจะเป็นผู้ไม่มีบุญในเรื่องลาบสการะแต่เมื่อพิจารณาเรื่องโดยตลอดก็จะเห็นว่าพระเทวทัตคงมีนิสัยเกเรยอยู่ไม่น้อยจึงได้กระทากรรมอันหนักต่าง กัระศาสดาได้หลายเรื่องและคงมีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงอยู่มากด้วยเรื่องต่อไปนี้จะบอกท่านให้ดีอันหนึ่งพิจารณาในแง่ของเวรกรรมพระเทวทัตก็ได้ผูกเวรในเพร่พุทธเจ้ามานมนานนักหนาตั้งแต่สมัยเป็นพ่อค้าลูกปัดในนิทานชาดกทั้งปวงพระพระเจ้าเป็นพระเอกพระเทวทัตเป็นผู้ร้ายทุกเรื่องไปแม้ในชาติสุดท้ายนี้ก็อีกเมื่อเทวทัตตกลงใจแน่นอนว่าจะเกลี้ยกล่อมอาชาติศัตรูราชกุมารเป็นพวก ดังนี้แล้วก็เดินทางออกจากกรุงโกสัมพีมุ่งสู่ราชคกห์มีระมิตรเพชเป็นกุมารน,น้อยพันอสรพิษสีตัวคือที่มือสองและที่เท้าสองอีกตัวหนึ่งพันคออีกตัวหนึ่งทําเป็นเสื้ดไว้บนศีรษะอีกตัวหนึ่งทาเฉวียงบ่าลงจากอากาศด้วยสังวานงูนี้นั่งบนพระเผ่าของอาชาติศัตรูราชกุมารเมื่อพระกุมารทรงกลัวตรัสถามว่าท่านเป็นใคร จึงทูลตอบว่าอัตมาภาพคือพระเทวทัพเพื่อบรรเทาความกลัวของพระราชกุมารพระเทวทัตจึงกลับอัตภาพเป็นดังเดิมคือเป็นภิกษุมีสังขาติบาตจีวรยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมาปรปะเล่าประโลมด้วยวาจาต่างๆจนพระกุมาเรเลื่อมใสรับเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่พระเทวทัตย,ยังลาบสการะให้เกิดขึ้นด้วยประการชนีพระเทวทัพ อุดมได้ลาบสการะและปัจ,จัจสี่อันอาชาติศัตรูราชกุมารทรงบำรุงแล้วถูกความเมาในลาบสการะครอบงำแล้วแต่หาพอใจเพียงเท่านั้นไม่ยังต้องการอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์อีกคิดว่าเราจะปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดพร้อมกับความคิดนี้ฤทธิ์ต่างๆของพระเทวทัตก็เสื่อมไปทันทีพระศาสดาเสด็จจากโกสัมพีมาราชพฤ ประทับอยู่ณเวรุวันพระเทวทัตเข้าเฝ้าขณะที่พระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทสี 4. แม้พระราชาพิมพิสารก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วยพระเทวทัตทูลพระศาสดาว่าเวลานี้พระผู้มีพระภาคทรงชารามากแล้วขอจงทรงขวนกวายน้อยอยู่เป็นสุกไปวันหนึ่งวันหนึ่งมอมฉันจากบริหารคณะสงฆ์เองขอได้โปรดมอบภาระบริหารคณะสงฆ์ให้แก่มอมฉันเถิด เราต้องไม่ลืมว่าเวลานั้นพระเทวทัตยังเป็นพระพุทธชนอยู่จะปกครองพระอรหันต์อย่างไรแต่ความมักใหญ่ไฟสูงของพระเทวทัตทำให้มองเห็นผิดเป็นชอบไปพระศาสดาตรัสต,ตอบว่าอย่าเลยเทวทัตเธออย่าปกครองคณะสงฆ์เลยขอให้เธอทำหน้าที่ของตนให้บริบูรณ์ก่อนเถิดการปกครองคณะสงฆ์เป็นหน้าที่ของเราหรือสารีบุตรโมกขลานะเธอ,อยังหาควรปกครองคณะสงฆ์ไม่ เมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าพระศาสลาจึงตรัสให้พระเทวทัตระลึกถึงความไม่ดีงามในใจของตนด้วยเคลาสิกวาตว่าดูก่อนเทวทัตเธอนั้นพอใจที่อยู่ในลาบสาการะและชื่อเสียงถูกลาบสาการะครอบงำทำให้จิตมืดบอดเทวทัตเอ่ยอันลาบสาการะเป็นต้นนั้นเป็นดูดเคละคือน้ำลหลที่พระอริยเจ้าทั้งหลายถ่มทิ้งแล้ว เธอไปติดใจพอใจสยบอยู่ในก้อนเคละคือลาบและประจัยสี่เห็นป่านนั้นควรอยู่หรือพระดำรัสเช่นนี้แลอันท่านเรียกว่าเคลาสิกวาทะพระเทวทัพฟังแล้วไม่พอใจมากผูกอาฆาตในพระาศาสดาเป็นครั้งแรกแล้วหลีกไปในระหว่างนั้นพระเทวทัพก็ะทำอะไรหลายอย่างอันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์ของพระพุทธเจา้าพระาศาสดาทรงเห็นว่าปล่อยไว ความเสื่อมจากลางปามาถึงคณะสงฆ์ที่บริสุทธิ์ด้วยมีพระประสงค์จะทําประกาศนิยกรรมแก่พระเทวทัตจึงรับสั่งให้ประกาศในกรุงราชคฤห์ว่าการใดอันพระเทวทัตทําแล้วก็เป็นเรื่องของพระเทวทัตไม่เกี่ยวกับพระองค์และคณะสงฆ์ของพระองค์ขอให้ประชาชนรับทราบตามนี้ด้วยรวมกว่าว่าพระเทวทัตถูกตัดออกจากบัญชีคณะสงฆ์ของพระศาสดาตั้งแต่บัดนั้นมาฝ่ายพระเทวทัตคิดว่า บัดนี้เราถูกพระสมณะโคดมตัดขาดแล้วกำจัดเสร็จแล้วเราจะทําความพินาศแก่พระสมณะโคดมนั้นให้จงได้ดังนี้แล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าอาชาสตรูทูลยุยงว่าราชกมุมารเมื่อก่อนนี้คนอายุยืนแต่บัดนี้คนอายุน้อยการที่พระองค์จะพึงที่วงคตตั้งแต่ยังทรงพระเยาวนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขอพระองค์จงรีบรงพระชนพระราชาแล้วขึ้นสวยราดตัวเองส่วนอาตมาภาพ จะปรงพระชนพระสมณะโคดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเหมือนกันพระองค์จักได้เป็นใหญ่ในฝ่ายอาณาจักรอัตมาภาพจักเป็นใหญ่ในศาสนาจักรความพยายามในเรื่องให้อาชาติศัตรูกุมารปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารของพระเทวทัตประสบผลสาเร็จอาชาติศัตรูกุมารให้ขึ้นครองราชการอุปถัมภ์บำรุงพระเทวทัตและบริวารเป็นไปอย่างสมเสมอพระเทวทัตขอคนแม่นธนูจากพระเจ้าอาชาติศัตรูจํานวนหนึ่ง เพื่อปรงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแต่คนเหล่านั้นกลับไปเลื่อมใสพระาศาสดาขอบวชและบรรลุโสดาปฏิผลกันหมดพระเทวทัตจึงลงมือดำเนินการเองโดยขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคิจกูดแล้วกลิ้งศีลาลงมาในขณะพระาศาสดาเสด็จขึ้นในทางแคบๆสเกตหินกระเด็นมากระทบประบาดของพระาศาสดาทําให้พระโลหิตห่อคือห่อเลือดได้หมอชีวกช่วยรักษาจนหายสนิทในวันรุ่งขึ้น พระเทวทัตยิ่งแค้นใจนะ่ะจึงให้พระเจ้าอาชาติศัตรูปล่อยช้างนาลาคิรีซึ่งเป็นช้างดุร้ายมุ่งทำลายพระาศาสดาขณะออกบินทบาตในเช้าวันหนึง่งแต่พระาศาสดาก็ทรงปราบช้างได้ด้วยน้ำคือพระเมตตาช้างไม่ทำอันตรายแก่พระองค์แต่กลับหมอบลงแทบพระบาทแสดงความเคารพเลื่อมใสคราวนี้ประชาชนก็รู้กันหมดว่าเรื่องต่างๆเช่นการให้คนแม่นธนูไปส่งยิงพระพุทธเจ้าก็าตาม การกลิ้งศิลาจากภูเขาคิจกูดก็ตามการปล่อยช้างนาลาคีรีก็ตามเป็นการกระทำของพระเทวทัตทั้งสิน้นแม้การปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นการยุโยงของพระเทวทัตเหมือนกันทำไมเนาะพระราชาจึงทรงคบคนชั่วถึงป่านนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสรับเรื่องราวนั้นก็ทรงหวังพระไทยเกรงราชบัลังจะไม่มั่นคงหาคบพระเทวทัตต่อไปจึงเลิกคบพระเทวทัตไม่เสด็จไปสู่ที่บำรุน คือไม่ยอมไปมาหาสู่ทายธรรมปัจใยลาบที่เคยถวายห้าร้อยสำรับก็รับสั่งให้งดเสียชาวเมืองก็ไม่ยอมถวายอะไรแก่พระเทวทัตพระเทวทัตเสื่อมจากลาบสาการะเสื่อมจากความนิยมนับถือของมหาชนประสงค์จะเลี้ยงชีพโดยการหลอกลวงจึงเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลขอวัตถุห้าประการอันเป็นเงื่อนไขในการประพฤติของภิสุคือหนึ่งขอให้ภิสุงดฉันเนื้อและปลาตลอดชีวิตให้ฉันได้แต่อาหารผัก สองขอให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิตสามขอให้ภิกษุถือผ้าบังสกุลตลอดชีวิตไม่ควรรับผ้าที่มีผู้ถวายสี่ขอให้ภิกษุฉันอาหารเฉพาะบินทบาทมาได้ตลอดชีวิตไม่ควรฉันอาหารที่มีผู้นำมาถวายห้าขอให้ภิกษุอยู่คนไม้เป็นปกติไม่ควรเข้าสู่ที่มุงบงังพระาศาสดาไม่ทรงอํานยตามกลับตรัสว่าอย่าเลยเทวทัตผู้ใดปรารถนาจะทำก็จงทาเฉพาะตนเถิด เราไม่ห้ามแต่จะบัญญัติให้ทําอย่างนั้นทั่วไปหมดนั้นตถาคตไม่บัญญตัติพระเทวทัตได้โอกาสจึงประกาศขึ้นว่าผู้ใดคข่พ้นทุกข์ขอผูนั้นจงมากับเราดังนี้แล้วหลีกไปพิสูบุบางพวกบวชใหม่ยังมีความรู้น้อยเข้าใจว่าพระเทวทัตพูดถูกจึงยอมไปเป็นบริวารของพระเทวทัตความจริงพระเทวทัตคงไม่ได้ทูลขอเรื่องทั้งห่านั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่คงขอ ด้วยต้องการจะอดเคร่งเพื่อให้ได้ลาบและได้ความรู้เท่านั้นเมื่อได้ภิกษุใหม่ประมาณห้าร้อยรูปเป็นบริวารแล้ว mm. ก็เที่ยวขอปัจจัยจากชาวบ้านมาบริโภคและคิดทำลายสงผู้สามวันที่แตกกันพระศาสดาทรงเป็นห่วงตรัสถามว่า mm. เทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามเพื่อทำลายสงหรือกิ่งพระเจ้าข้าพระเทวทัตทูลรับเทวทัตเธออย่าพอใจในการทำลายสงเลยเพราะการทำลายสงเป็นโทษหนะัก แม้พระศาสดาทรงเตือนอยู่อย่างนี้ก็หาเชื่อไม่ท้าวันหนึ่งพบพระอนุ์ซึ่งบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชเกลึกไ้กล่าวกับพระอานุ์ว่าอานุลผู้มีอายุตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทําอุโบสถสังฆกรรมต่างหากไม่รวมกับพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ของพระศาสดาพระอานุ์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบพระพุทธองค์เกิดธรรมสังเวชและทรงปริวิตกว่า เทว,วทัตทำกรรมอันเป็นเหตุให้หมกไม้ในนรกเสียแล้วกรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อกามย่อยยับแก่สัตว์โลกรวมทั้งเทวโลกเป็นต้นดังนี้แล้วต่อจําว่ากรรมที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทําได้ง่ายส่วนกรรมที่ดีและมีประโยชน์ทําได้ยากยิ่งทรงเปล่งอุทานอีกว่ากรรมดีคนดีทําได้ง่ายแต่คนชั่วทําได้ยากกรรมชั่วคนชั่วทาได้ง่ายแต่พระอริยเจ้าไม่ทําเลย พระเทวทัตได้ภิกษุใหม่ชาววัจีห้าร้อยรูปเป็นบริวารเพราะเลื่อมใสหลงเชื่อในเรื่องวัตถุห้าประการแล้วพาไปสู่ตำบลขยาศรีศักดิ์ในเขตแคว้นมคธนั่นเองพระาศาสดาทรงเป็นห่วงภิกษุใหม่เกรองจะต้องวอดวายเสียจากคุณธรรมอันพึงมลุจึงรับสั่งให้พระสารีบุตรและพระมหาโมคคลานะไปนำภิกษุเหล่านั้นกลับมาพระสารีบุตรและพระโมคคลานะไปสั่งสอนอบรมซี้แนะจนภิกษุเหล่านั้นเข้าใจแจ่แจ้ง ได้ดื่มรสแห่งอมตะรมแล้วพาพิสุเหล่านั้นกลับมาเฝ้าพระศัสดาขณะนั้นพระเทวทัตนอนพักผ่อนอยู่เพราะนึกว่าพระอัครสาวกทั้งสองเลื่อมใสายในตนจึงตามมาพระเทวทัตจึงให้แสดงธรรมแทนตนเมื่อพระอัครสาวกพาพิษุห้าร้อยรูปไปหมดแล้วพระโกกาลิกะซึ่งเป็นสาวกสนิทของพระเทวทัตเข้าไปปลุกพระเทวทัตพลางกล่าวว่าเทวทัตลุกขึ้นเถิด ระษารีบุตรโมคลานะนำภิกษุไปหมดแล้วข้าพเจ้าเคยบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าไว้ใจพระสารีบุตรโมกขลานะเพราะทั้งสองนั้นมีความปรารถนาชั่วตกอยู่ในอำนาจของความปรารถนาชั่วแต่น,นี้แล้วด้วยความเจ็บใจจึงเอาเข่ากระแทกอกพระเทวทัตจนกระอักเลือดฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้เห็นพระอัครสา,าวกกลับมาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยงามยิ่งนะักจึงกราบทูลพระาศาสดาว่าข้าแต่พระองค์พระสารีบุตรเมื่อไป ไปเพียงสองเท่านั้นบัตรนี้กลับมาพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากงามและเติรนพระาศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่บัตรนี้เท่านั้นที่บุตรของเรามาสู่สำนักของเราด้วยลีลาอันงามแม้ในการก่อนเมื่อเธอเกิดกำเนิดสั์ดุรฉานก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วเหมือนกันอย่างนี้แล้วตรัสข้อความในลัคณะชาดกว่าความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีศีลผู้รู้จักปฏิสันฐาน จงดูเถิดเนื้อชื่อลักษณะงามอยู่ท่ามกลางหมู่ญาติส่วนเนื้อชื่อกาละเสื่อมแล้วจากหมู่ญาติทั้งปวงภิกษุทั้งหลายทูลเรื่องอื่นอีกว่าได้ทราบว่าพระเทวทัพให้พระสองรูปนั่งข้างทั้งสองเป็นธนองอครสา,าวกแล้วกล่าวว่าเรจาจะแสดงธรรมด้วยพุทธลีลาทำกิริยาตามอย่างพระตถาคตเจ้าพระศาสดาตรัสว่า ไม่ใช่เพียงแต่ในแบบนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเทวทัศน์ทำอย่างนี้แล้วเหมือนกันแต่ไม่สามารถทำได้ดังนี้แล้วตรักนาทีเจรากากะชาดกหรือวีรกะชาดกว่าวีรกะท่านเห็นนกชื่อสวิทกะไหมนกนั้นเสียงเคราะ์มีสร้อยคอเหมือนนกยูงขาเป็นผัวของฉันวีรกะตอบว่านกสวิทกะถูกสลายพันคอตายซะแล้วเพราะ ตัวไม่ได้เป็นนกทะเลทำเยี่ยงอย่างนกทะเลที่ไปได้ทั้งในน,น้าและบนบกกินปลาสดได้เป็นนิดพระาศาสดาทรงปลารบพระเทวทัตตรัสชาดกอีกเป็นอันมากเช่นกันทะคละกะชาดกวิโรจนะชาดกชวะสกุณชาดกกุรังขมิขชาดกและอุพโตพระตะถะชาดกเป็นต้นหลังจากนั้นพระาศาสดาเสด็จออกจากกรุงราชครื สุนครสาวถีราชธานีแห่งแว้นโกศลประทับน,นเชตวันมหาวิหารพระเหตุที่ถูกกระแทกหน้าอกจนกระเลือดและความเสียใจยที่พระอัครสาวกทั้งสองมาพาพิสุบริวารไปเสียพระเทพระธตจึงป่วยหนักอยู่นานถึงเก้าเดือนในระหว่างที่ป่วยนั้นคงจะได้มีโอกาสคิดทบทวนถึงกรรมของตนบ้างจึงรู้สึกตัวว่าได้ทำผิดไว้ในพระศาสดามากจึงอยากจะเข้าเฝ้า ขอร้องให้สิทธิหามไปเฝ้าสาวกทั้งหลายกล่าวว่าเมื่อยังสามารถไปมาได้อยู่ได้พระพฤติตนเป็นคนมีเวรกับพระศาสดาข้าพเจ้าไม่สามารถพาท่านไปได้พระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าจิงยูข้าพเจ้าผูกเวรในพระศาสดาแต่พระองค์หามีเวรต่อข้าพเจ้าใหม่พระองค์ไม่ได้ผูกอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เท่าปลายผมจงกรุณาพาข้าพเจ้าไปเฝ้าพระศาสดาเถิดริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงมีพระหฤไทยสม่ำเสมอในบุคคลทั้งปวงเช่นในคนแม่นโนพระเทวทัตโจรองคุริมานช้างนา,าคิลีและแม้ในพระราหุนคือไม่ได้ทรงมีอคติเลือกที่รักถักที่ชังประการใดเลยเมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนมากเข้าสิทธิ์ก็พร้อมใจกันหามพระเทวทัตออกจากขยาศรีรษะไปเฝ้าพ,าพ,าพระศาสดาณเมืองสาวัตถีพิสูจน์ทั้งหลายทร,ร,ราบข่านั้นจึงกราบทูนให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระศาสดาตรัสตอบว่าภิกษุ์ทั้งหลายในชาตินี้เทวทัตจะไม่ได้เห็นเราอีกเลยท่านกล่าวว่าพิกษุที่ขอวัตถุห้าห้าประการแล้วจะไม่ได้เห็นพระศาสดาอีกเลยข้อนี้เป็นธรรมดาเมื่อพระเทวทัตมาถึงที่ต่างๆในระหว่างทางพิสษจ์ทั้งหลายก็กล่าวทูลพระศาสดาว่าบัดนี้พระเทวทัตมาถึงนั้นแล้วมาถึงที่นั้นแล้วพระเจ้าค่ะพระศาสดาตรัสว่า เทวทัตจะมาถึงไหนจะทำอย่างไรก็ตามเรื่องที่เทวทัตจะได้เห็นเรานั้นเป็นไม่มีเมื่อพระเทวทัตเดินทางใกล้เข้ามาพิสุท์ทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาอีกว่าบัดนี้พระเทวทัตอยู่ห่างจากที่นี่เพีงยงยอดเดียวบัดนี้กึง่งยอดบัดนี้พระเทวทัตมาถึงสะโบกครณีหน้าวัดเชตวันแล้วพระศาสดายังคงยืนยันว่าแม้เทวทัตจะเข้ามาภายในวัดเชตวันแล้วก็จะไม่ได้เห็นเราพระสาวก พาพระเทวทัตมาวางเตียงลงริมสะโบกครณีใกล้วัดเชตวันแล้วพากันลงไปอาบน้ำในสระพระเทวทัตลุกจากอาการนอนนั่งห่อยเท้าทั้งสองลงบนแผ่นดินเท้าทั้งสองของเขาค่อยๆจมลงไปในดินถึงข้อเท้าถึงเข่าถึงเอวถึงนมและถึงคอเวลากระดูกขาจดถึงพื้นดินเทวทัตได้ลกล่าวว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นผู้เลิศ เป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งหลายเป็นผู้ชนญในการฝึกคนทรงมีพระจักสุรอบด้านทรงมีพระลักษณะอันสเบจมาจากบุญข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่งขอถวายกระดูกคางและลมหายใจครั้งสุดท้ายนี้เป็นเครื่องสาการะแด่พระองค์ทราบกันว่าพระศาสนาทรงหินฐานะนี้คือการที่พระเทวทัตจักถึงพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นที่พึ่งในวาระสุดท้าย จึงทรงยอมให้พระเทวทัตบวชถ้าเขาไม่ได้บวชเลยอยู่เป็นเครือขัดจะทํากรรมหนักยิง่งกว่านี้จักไม่ได้ทําปัจจัยอันดีเพื่อพบต่อไปเมื่อได้บวชแม้จะทํากรรมหนักก็จริงก็ยังสามารถทําปัจจัยอันดีไว้เพื่อพบต่อไปในว่าในอีกแสงกับข้างหน้าพระเทวทัตจะได้เป็นพระป,ระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอทิสระพระเทวทัตจมดินแล้วไปเกิดในอเวจี G. ถูกไฟในเอเวจีไม่อยู่เคลื่อนไหวไม่ได้เพราะประพฤติผิดในพระพุทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวทุกทรมานอยู่ในเอเวจีนั้นนานแสนนานที่สุดทั้งหลายสนทนากันว่าพระเทวทัตมาถึงนี้แล้วเมื่อทันได้เฝ้าพระศาสดาจมดินเสียแล้วพระศาสดาตรัสว่าที่สุดทั้งหลายเทวทัตประพฤติผิดในเราต้องถูกแผ่นดินสูบในการนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้แม้ในการก่อนก็เคยแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดง สีลววะวนวนาคชาดกสมัยที่พระองค์เป็นช้างพบพรานหลงทางในป่าลึกยกขึ้นหลังของตนไปส่งถึงที่อันปลอดภัยแต่พรานนั้นกลับมาตัดงาเสียถึงสามครั้งและถูกแผ่นดินสูกพระศาสดา,ส,าส่งย้ำว่าหากเราจะให้แผ่นดินทั้งหมดแกกผลอัคตันยูก็ให้เขาพอใจไม่ได้ส่งแสดงชาดก็นอื่นอีกเช่นขันติวาทีชาดกสมัยพระองค์เป็นขันติวาทีดาบท พระเทวทัตเป็นพระเจ้ากลาภุกจุลธรรมปรารชาดกสมัยพระองค์ทรงเป็นจุลธรรมปาระพระเทวทัตเป็นพระเจ้ามหาปตาปักรู้แต่เคยประพฤติผิดในพระองค์และเคยถูกแผ่นดินสุกมาแล้วนับข้างไม่ถ้วนเมื่อพระเทวทัตถูกแผ่นดินสุกแล้วประชาชนต่างชื่นชมยินดียกธงและเล่นมหรสพพลางกล่าวกันว่าเป็นราบของพวกเราแล้วหนอที่พระเทวทัตตายไป พิสูจน์ทั้งหลายกล่าวทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระศาสดาตรัสว่าไม่ใช่เพียงแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเมื่อเทวทัตตายคนทั้งหลายก็ร่าเริงแหนเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงปิงคระชาดกว่าโดยเรื่องพระเจ้าปิงคระผู้ครองทคนพรนานศีเป็นพระเจาแผ่นดินที่ดุร้ายหยาบช้าเมื่อสวรรคตคนทั้งหลายก็พากันร่าเริงเล่นโมหรศพแต่นายประตูคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่เมื่อพระโพธิสัตว์ถามว่าเขารักพระเจ้าปิงคระนักหรือ เขาตอบว่าพระราชาปิงคละผู้มีพระเนตรไม่ดำหาเป็นที่รักของข้าพเจ้าไม่แต่ข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเกรงว่าพระองค์จะกลับมาอีกด้วยว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะพึงไปเบียดเบียนพญามัจุราชมัจุราชํำคัญเข้าอาจนำพระองค์กลับคืนมาข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเหตุนี้เมื่อพิสูจน์ทั้งหลายทูลถามว่าเวลานี้พระเทวทัพไปที่ใดพระศาสดาตอบว่า ไปเกิดในเวจีมหานรกแล้วตรัสต่อไปว่าผู้ทําบาปย่อมเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นต้นดังได้พนานาไว้ได้แต่เบื้องต้น